พี่น้องเมือง ว่าเห็นตาบ่ ถือว่าผ่านได้ พอแล้วครับ เอาแต่พอกินพ่อพี่น้อง
กินปกติเหรอ มันอยู่ตัว
ล้วนแห่งกินดี
กันนั่นแล้ว
ครับพี่น้องครับอยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ เมื่อนี้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น พามาหาไต่บักหอยไปก้อยครับพี่น้อง หอยเชอรี่ นี่แหละครับอยู่คลองบ้านหน่อยเขานี่แหละครับ ไป ตอนนี้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วพี่น้อง หน่วยบักใหญ่พี่น้องเห็นบ่นี่ ที่อื่นบ่ต้องการแต่ว่าอยู่นี่เขาเลี้ยงดูนะครับพี่น้องอาจจะบ่ได้ให้อาหารครับแต่ว่า เฮาบ่ใส่ยาฆ่าแมลงครับ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง สดๆกันไปเลยครับ ไปไปต่อพี่น้อง ต่อไปต่อ ได้แล้วสองหน่วย ไต่ครั้งแรกครับ เอามาปล่อยด่วนหน่อยดิ ปล่อยไว้ได้ประมาณจะ เดือนสองเดือนแล้วครับพี่น้อง ก็สิมีไข่อากลากเลยนะครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นไข่เห็นปะ นี่สีชมพูนี่ครับ เบิ่งก่อนบัดยามที่เอากินจักสิมีบ่มีพี่น้อง เฮาใส่กุ้งไว้พร้อมพี่น้อง ก็เขาอยู่อีกตัวนึงพี่น้อง เห็นไหม นี่นี่ครับ อึ๊บนาน อันนี้กุ้ง บังกุ้งครับพี่น้อง ไปครับ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเห็นบ่หัน ไข่มันครับ เห็นอยู่ป่ะสีชมพูครับ หายากเด้อพี่น้องหอยเชอรี่ เวลามันไปอยู่ตามเขาตามอิหยังเพิ่นเขาเจ้าขามันครับ แต่ว่าเฮาบ่ขาครับ นี่ครับหน่วยหนึ่ง บ้านหน่อยเฮาบ่ให้คนมาฉีดยา หรือว่าข้างๆก็บ่ให้ฉีดพี่น้องเห็นบ่หั่นหน่วยหนึ่งพี่น้อง นั่นครับ นั่น ไปไปต่อไปต่อ ก็นี่บ่ให้ฉีด บ่ให้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยครับ พี่น้องเห็นบ่ พออีกแล้ว นั่นเห็นแล้วครับ อึ๊บ ไปต่อไปต่อ พี่น้องมึงไข่มัน ให้มันแพร่หลายๆไปเลยครับ เขาสิได้ไปกิน โอ้หน่วยนั่นอยู่ลึกครับพี่น้อง สิหัวสักลูกน้ำบ่ฮะ พัว อึบ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาพี่น้อง ตกน้ำจอย อืม ไปต่อไปต่อ หาเอาหน่วยอยู่ตื้นๆก็ได้เนาะ ไข่หลายเด้พี่น้อง พี่น้องมึง มาหน่อยเด้ไข่มัน ไปครับไปเรื่อยๆ นี่ครับ เฮาสิ แผนการของเฮาคือใส่ใส่กุ้งพร้อมครับแล้วเฮาสิมาก้อยขึ้นนี่เลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเฮาไต่บักหอยไปก่อนครับนั่น เอาพี่น้องเหนื่อยไง อึ๊บ นั่นเห็นบ่ ไปต่อ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง อุ้ยสองสามหน่วยเลย พี่น้องมึงพี่น้อง เห็นปะ นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่ง ใช่ปะนี่หน่วยหนึ่ง พี่น้องเบิ้งข้าวเดียวครับ ไป ไปเรื่อยๆนี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นะ นี่ครับ อึ๊บมา ไปต่อไปต่อ นี่ครับ เขาก็สิ หาอยู่หาอยู่หากินเนี่ยครับ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง เห็นไหม เห็นบ้าน นั่นพี่น้อง อึ๊บขออนุญาตครับปั๊บ อ่ะกุ้งเขากับเขาครับ เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งมัน รอบนี้รอบหาบักหอยมัน อุ้ย นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่หัน พี่น้องเบิ่งหัน อึ๊บ เอา แป๊บซีสารนังทินขออนุญาต หาไปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาสรุปให้เบิ่งครับ ว่าได้หน่อยได้หลายครับพี่น้อง พามาเบิ่งอันนี้ มาฟัง แป๊บซี่ใส่ใส่กุ้งไว้พร้อม ว่าสีทึกก้อยกุ้งละทึกก้อยหอยไปเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว พามาเบิ่งกุ้งจะใส่กุ้งจากหลังอู้หน่วยหนีหน่วยไงพี่น้อง น้องเห็นบ่ล่ะ อุ้ยมันสีนี้มันสีนี้เห็นบ่ ปั๊บก็ให้อุ้ยบักไง พี่น้อง ไงครับไงครับ พามาเบิ่งกุ้งก่อน ว่ามันเข่าบ่พี่น้องเบิ่ง พวก ยื้อๆอยู่พี่น้อง เขาก็สี ได้ ก้อยกุ้งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาก็ใส่ไว้ เขาสิกู้ขึ้นนี่เลยบ่จงไว้ฮอดมื้อเช้าดอกครับ เอาติดตามไปเบิ่งน้ำกัน แบบสีสานังทินขอเจ็บบักหอยกันครับ ไผสิว่าหยังครับ พี่น้องครับหลังจากที่เขา เก็บผ่านไป แป๊บหนึงครับ ทีครับ พอแล้วครับ เอาแต่พอกินพ่อพี่น้อง เอาแต่พอกินครับบ่เอาหลายครับพี่น้องเบิ้ง เอาเอาเอา ไปก้อยก่อนครับผม ไผสิว่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอา แบบสีสันนางทินกะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกุ้งพร้อมเอาโอเคครับบักหอยเอาไว้สักนี้ก่อนครับ ไปครับพี่น้องบัดนี้พามาเอากุ้งบัดนี้กุ้งก็ใส่บางหาโมงแรงนะครับ สีเอากินกลางคืนเลย บ่ต้องถาฮอดเช้า ใส่ละลังแรก หลังแรกหลังแรกว่าเป็นแนวใด นี่ครับ หลังแรกครับ ไอ้นี่ครับพี่น้องเบิ่งหลังแรกเป็นแนวใดตึกได้พอสิบตัวบ่ โว้ย เอา โอเคได้เนาะเห็นตายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ประมาณสามชั่วโมงอะพี่น้องถึงอยู่บ่เหรอ โอเคดิ เอาไหนครับ เอ้ยเอาละสำนีเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ก้อยสดๆเขาเลยครับ ไปหลังต่อไป ไปหลังต่อไปเลย นี่เสียหลังต่อไปเพิ่น หลังที่สอง ผมสิทายให้เบิ่งประมาณสองสามหลังแล้วก็สิมาสรุปยอดกันเลยพี่น้อง มันสิเดือกสิเดือน พี่น้องเบิ่ง ว่าเห็นตาบ่ ถือว่าผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสดๆกันไปเลยครับ ขันเบ้าโพดขันขันขี่คุยกับว่าป่านไปสร้างอยู่ร้านอาหารพี่น้อง ไป เอาไปก็คือคุยคุยเห็นละ หลังที่สามที่สามเดี๋ยวให้เบิ้งจากสามหลัง ตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้กิน วางแผนหอดสิขาไก่น้อง วันนี้คือสิบ่ตายแล้วล่ะไก่ อ่ะให้เบิ่งสามหลัง ผมใส่ทั้งหมดสิบสามหลังครับ อุ้ยพี่น้องอันนี้ก็คัก คักคักพี่น้องเอ้ยตาซับลาบอยู่ ใส่ข้าวเดียวไงอุ้ยได้เรื่องได้เรื่อง เอาเอาพี่น้อง ผมไปหาเก็บมาก่อนมันสิเด็ก สิได้เฮ็ดไว้กิน ตั้งติดตามเมนูน้ำกันด้วยครับ ไผสิว่าหยังครับพี่น้อง กับแป๊ปซี่สารดังทิน กับเมนู หาปั๊บ เฮ็ดกินขึ้นนี่กันเลยครับกับก้อยหอยกับก้อยกุ้งครับผมไผสิว่าหยังน้องครับ นี่สรุปสิบสามหลัง
ใส่ใส่ยักชั่วโมง
นี่ครับ ใส่ประมาณใส่หาโมงตอนนี้เท่าไหร่ครับเวลา
สองทุ่ม
สองทุ่มทุ่มครึ่งครับทุ่มครึ่ง
วันถึงแล้ว
ใส่หาโมงทุ่มครึ่งครับ หลังโตก็ซื้อบัตรเข้าไปสิว่าที่กินหัวอาหารกับพ่อนกินด้วยพี่น้อง กูมาก่อน <laughs> โอ้ย
บ่คุมเลย บ่ได้เต้นนอนนะบ่ได้เต้นนอนนะฮะ
เอาเอา บ่ได้เต้นรถอาหารซื้อบัตรเข้าไปเสียก่อน
ถึงระเบิดก่อน
เอาพี่น้องถ้าเบิ่งบัตรก้อยแล้วเนาะมื้อนี้บรรยากาศมันก็ยุ่งหลายแน่อยู่บ้านหน่อยเฮา ถึงแมงก็หลายพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดให้กินซอยน้องเพิ่นก่อนเอาเอาถ้าเบิ่งบัตรสรุปรถ กับแป๊ปซี่สารดังทินครับ พี่น้องเบิ่งสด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  เอ้ย พูดอ่ะโอ้ยสดกว่านี้บ่มีอีกแล้วขันสดกว่านี้ก็มุดลงน้ำไปกินในน้ำหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอาเอาเอา
กัดกัน
นี่ครับพี่น้อง เฮาสิจิ้มเฮาสิจิ้มในมันหรือบ่แม่นจิ้มในจิ้มหัวมันครับ เอาเอาเนี่ย
เอาตาออกบ่
จิ้มหัวเอาตาออกเด้ขันบ่เอาละเมาเด้พี่น้องเพิ่นว่า ปวดหัวพร้อมเอาเอา ตามเบิ่งน้ำกันครับ
บ่หลายข้อยก็ว่าอยู่มันบ่จักเป็นหยังข้อยก็บ่รู้
มันบ่ได้มันบ่มันบ่ได้กินหลาย
โปรตีนให้กินปกติเหรอ มันอยู่โตบ่เรื่องใดหรือมันจั่งใดมันเบื่อบ่เรื่องใด
อาจสิอยู่โต
เจ้าฉีดยาบำรุงนำเด้
โอ้ยสีเหลืองลุงตัวนั้นแฮ่งสิกินดี
ก็นั่นแหล้วมันมันอยู่โตบ่หรือจั่งใดมันมันคงที่แล้วบ่หรือจั่งใดอีแม่กลางอะปกติมันล่ะมันจมีแต่หญ้าขนล่ะมีปัญหาตอนนี้คือมันกินเรือแล้วมันเป็นเศษกระจุยกระจายเต็มเลย
ครับ ตอนนี้ คือก้อยบักหอยครับ พี่น้อง
ยาหยายาแพงโกลาบ่มีปัญหา
เอาเอาไหนขอเบิ่งก้อยกุ้งนะครับ
เอา
ยาแพงโกลาก็กินเรือได้อาจารย์
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ
อ่าพี่น้อง
เป็นไหนในหน้าตา
ยาแพงโกลาแต่แต่ไปอย่าไปให้หลายคือเต็มเข่งคือไอ้หญ้าขนนะ
สดสดครับ พี่น้องเห็นปะ นี่ครับกินซ้ำนี่แหละครับใส่บางแรงหันออกมากินเลย
เพราะว่าแพงโกลาเข่งหนึงมันซ้ำหญ้าขนสองเข่งเจ้าเจ้าฮู้บ่นั่น
พี่น้อง มื้อนี้สำหรับ
คือให้มันแค่ครึ่งเข่งครึ่งเข่งครึ่งเข่งมันสิเบิดพอดีเลย
แป๊ปซี่สารดังทินกับขอลาไปด้วยภาพก้อยหอย
เบิดแล้วจังเติม บ่ต้องให้มันหลายจนแบบมันแน่นมันคุยกินบ่ได้
แล้วก็ ก้อยกุ้งครับ
ให้แค่พอมันเบิดแล้วเราจึงเติมเอา
ใครสิว่าอย่างพี่น้อง สวัสดีครับผม